สวัสดีค่ะ ช่องพังซากุระ family นะคะ วันนี้ก็เอารถพ่วงออกเดินอีกแล้วนะคะ น้าเมย์มาเดินเป็นเพื่อนทุกวันนะคะ รถมาแล้ว รถก็มาแล้ว หลบรถหน่อย นี่ลูกชิ้นมาบุญตัดเอ้ย ร้านแล้ว มีร้านน้ำ ร้านลูกชิ้นขาประจำแล้ว จะแวะหาลูกชิ้น ลูกชิ้นบ่ได้ขายแล้ว
ลูกชิ้นวันนี้ไม่อยู่ค่ะ ไปขายอยู่งาน
เดี๋ยวเข้าร้านซื้อน้ำก่อน มันในเฮ้ยให้ลบแล้วได้เนี่ย ค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดติดตามให้กับช่องพังซากุระ family นะคะ สวัสดีค่ะ